จงปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเพื่อเปิดรับสิ่งที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตครับ เวลาที่คาดหวังน้อยที่สุดครับ คุณจะเจอคนที่ใช่ที่สุดครับ คุณจะรู้สึกดีมากถ้าทำให้ใครบางคนมีความสุขได้ เพียงแค่คุณเปิดนะเพียงแค่คุณเป็นตัวของตัวเองครับ รักแท้คือคนสองคนที่ไม่ perfect ครับ ไม่ยอมล้มเลิก ความพยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน อย่าให้ใครบางคนสำคัญเป็นอันดับหนึ่งครับ ถ้าคุณเป็นแค่ตัวเลือกของเขา ผู้ให้ครับต้องรู้จักพอ เพราะผู้รับที่เห็นแก่ตัวย่อมไม่รู้จักพอครับ เมื่อสูญเสียความรักไปครับ อย่าคิดว่าบางสิ่งต้องจบลงครับ ให้คิดว่าบางสิ่งที่กำลังจะเริ่มต้นครับ ความรักจะเข้ามาหาคุณครับ เมื่อคุณเลิกโฟกัสที่คนอื่นครับ และเริ่มรักตัวเอง อย่าตัดสินใครบางคนเร็วเกินไปครับ เพราะว่าเวลาจะให้คำตอบ ใครบางคนบนโลกนี้กำลังรอคอยและต้องการคุณในแบบที่คุณเป็น ยิ่งคุณปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณไปเร็วเท่าไหร่ คุณจะเจอสิ่งที่คู่ควรเร็วเท่านั้นครับ ขอบคุณที่มาจากคิดดีทำดีสังคมดีครับ